สวัสดีทุกๆคนนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการดัดแปลง ปั๊มหอยโข่งธรรมดานะครับ ให้เป็น ปั๊มอัตโนมัติ พอดีกลับมาที่บ้านต่างจังหวัดนะครับ ก็ มาเจอปั๊ม เป็นปั๊มหอยโข่งตัวเล็กๆนะครับ ทีนี้ก็สูบน้ำจากบ่อบาดาลนะครับ ลึกประมาณ 15 เมตร ทีนี้การใช้งานมันไม่ค่อยสะดวก ก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่า ทำยังไงถึงจะให้ใช้งานได้สะดวกนะครับ ให้เปิดเหมือนกับ เป็นปั๊มออโต้ ก็เลย ไปซื้ออุปกรณ์มานะครับ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันวิธีการง่ายๆ ในงบราคาค่อนข้าง ประหยัดมากๆนะครับ อุปกรณ์ที่จะเพิ่มเติมเข้ามามีแค่2ชิ้นนะครับ อย่างอื่นใช้ของเดิมนะครับ ก็มีเพิ่มเติมเข้ามาแค่2ชิ้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะออโต้ได้ยังไงนะครับ หลักการของการทำให้เป็นออโต้เนี่ยก็คือ ใช้สวิตช์แรงดัน นะครับ สวิตช์แรงดันก็คือตัวนี้ ตัวสีเทาๆเนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับ สวิตช์แรงดันจะทำงานเมื่อ เราเปิดใช้น้ำแรงดันมันก็จะลดลง พอแรงดันลดลงตัว หน้า contact switch มันก็จะ ต่อ นะครับมันจะต่อกัน ทำให้จ่ายไฟไปที่ปั๊ม เดี๋ยวผมโฟกัสนะครับ มันไม่ค่อยชัด นะครับ แต่พอเราปิดวาล์วน้ำปุ๊บ แรงดันมันก็จะสูงขึ้น มันก็จะ เปิดวงจรออกนะครับ มันก็จะไม่จ่ายไฟ หลักการก็จะมีแค่นี้ ทีนี้วิธีการเลือกซื้อให้เลือกซื้อค้นใน Lazada ก็ได้นะครับ เลือกซื้อตัวที่เป็น พิมพ์คำว่า สวิตช์แรงดันปั๊มน้ำ เลือกสเปคสตาร์ท 0.6 บาร์ แล้วก็ stop ที่ 1.4 บาร์นะครับ เลือกเอาแรงดันไม่ต้องสูงมากนะครับ เพราะว่า ปั๊มตัวนี้มันทำแรงดันสูงไม่ได้นะครับ ก็เลยเลือก แรงดันประมาณนี้ สิ่งที่ผมซื้อเข้ามาก็มี สวิตช์แรงดัน วาล์วกันกลับนะครับ ตัวนี้ วาล์วกันกลับก็คือยอมให้น้ำไหลไปได้ทางเดียวก็คือ ด้านนี้นะครับ ไหลออกไปได้ จะย้อนกลับมาไม่ได้นะครับ เหตุที่ใส่ตัวนี้เพราะว่า พอน้ำปั๊มทำงาน มีแรงดันดันออกไป ทีนี้ เราเปิดวาล์วใช้งานแล้วปิดวาล์วปุ๊บ มันจะถูกขังนับตั้งแต่ตรงนี้ไปจนถึงวงจรทั้งหมดในท่อ มันจะมีแรงดันค้างอยู่ จะทำให้สวิตช์ตัวนี้ รับรู้ว่ามีแรงดัน มันก็จะตัดวงจรออก นะครับ วิธีการต่อนะครับ จากของเดิมนะครับ จากของเดิมที่เป็น สูบน้ำบ่อบาดาลแบบนี้ ผมก็มา modify ข้อต่อนะครับ ก็ทำให้ข้อต่อมัน เข้ากันนะครับ ก็จะมีทั้งการแปลงจาก 1 นิ้วมาเป็น 4 หุน นะครับ แปลง 1 นิ้วมาเป็น 4 หุนต่อเข้ากับ วาล์วกันกลับนะครับ หรือว่าเช็ควาล์ว พอต่อผ่านเช็ควาล์วปุ๊บ ก็ มาแบ่งเข้า ตัวสวิตช์แรงดันนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ต่อออกไป ก็มีวาล์วเอาไว้ service ด้วยก็ดีครับ แล้วก็ อาจจะมี union เอาไว้เผื่อเวลาเราซ่อม ท่อแตกน้ำหยดอะไรพวกนี้เราจะได้ถอดง่ายนะครับ แต่ถ้าใครไม่สะดวก ก็ต่อตรงๆไปเลยก็ได้นะครับ สำหรับการต่อ ท่อนะครับ ก็ต่อแค่นี้เองนะครับ ต่อแค่นี้เองจริงๆ ไม่มีอะไรเลย ทีนี้มาดูฝั่งการต่อไฟ สายเมนจะเป็นเส้นสีขาวนะครับ มา2เส้นสีน้ำตาลกับสีน้ำเงินนะครับ ทีนี้ วิธีการต่อ อันนี้ยังมีไฟอยู่นะครับ ผมจับแยกออกให้ดู อันนี้มีไฟนะครับ วิธีการต่อก็คือ เส้นสีขาวเนี่ยจะเป็นเส้น ไฟเมน มาจากเบรกเกอร์ เส้นสีดำเส้นนี้ จะเป็นสายที่เข้าปั๊ม แล้วก็อีก2เส้นตัวนี้ จะเป็นเส้นของ pressure switch วิธีการต่อ ถ้าดูตามวิดีโอนี้ก็คือต่อตามนี้ได้เลย หลักการก็คือ สายที่มาจากเมนจะมี2เส้นเนี่ยแบ่งเส้นหนึ่ง ต่อวิ่งเข้าปั๊มเลยผมเลือกไปเส้นสีน้ำเงินเนี่ยต่อวิ่งเข้าปั๊มเลย แล้วก็อีกเส้นหนึ่ง ต่อเข้าไปที่ pressure switch สายที่1พอเข้าไป pressure switch มันจะมีวิ่งเข้าไปแล้วก็วิ่งกลับออกมา สายที่2เนี่ยก็มาต่อเข้าปั๊ม พูดง่ายๆก็คือ จะมีตัวนี้ทำหน้าที่เป็น เหมือนสวิตช์คอยเปิดปิดเปิดปิดให้ตลอดเวลานะครับ วิธีการต่อมีแค่นี้นะครับ ก็เลือกซื้ออุปกรณ์เลือกต่อสายไฟแบบนี้ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ น้ำจะต้องไม่รั่ว ฝั่งปั๊มรั่ว ฝั่งนี้รั่ว ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีวาล์วกันกลับบล็อกเอาไว้แล้ว แต่ว่าตั้งแต่วาล์วกันกลับไปจนถึงวงจรทั้งหมดไปจนถึงก๊อกน้ำที่เราใช้ต้องห้ามรั่วนะครับ ถ้าน้ำรั่ว ไอ้สวิตช์เนี่ยมันจะตรวจเจอว่าแรงดันมันตก มันก็จะสั่งปั๊มสตาร์ท stop start stop start stop อยู่อย่างนั้นบ่อยๆ เดี๋ยวปั๊มมันจะพังนะครับ มันสตาร์ทบ่อย stop บ่อยนะครับ ครับ ก็ข้อควรระวังก็มีแค่นี้นะครับ ก็ลองไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาพกว้างๆเอาไว้ ไปประยุกต์ใช้กันดู อันนี้เห็นว่ามีประโยชน์สำหรับคนที่เอาไปทำร้านล้างรถก็ทำได้นะครับ ใครที่มีปั๊มอยู่แล้วไม่อยากไปซื้อปั๊มออโต้ เพราะว่าปั๊มออโต้ชุดหนึ่งก็ประมาณ อย่างมิตซูก็ประมาณ 5-6 พัน 7,000 นะครับ แต่ปั๊มหอยโข่งเนี่ย เราอาจจะมีอยู่แล้วซื้อมาแล้วตัวละพันกว่าบาท ก็ไปซื้อเช็ควาล์วซื้อ pressure switch แล้วก็ต่อตามนี้เลยนะครับ ต่อตามนี้ก็งบประมาณไม่เกิน 300 บาทนะครับ ก็เสร็จละครับ ส่วนใครที่สงสัยว่าแล้วถ้าไม่มีถังปั๊มออโต้มันจะมีถังลมใช่ไหมครับ แล้วถ้าเราไม่มีถังลมเราทำยังไง หลักการของถังลมเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ เห็นท่อ PVC ที่เป็นแท่งตัวนั้นไหมครับ แท่งยาวๆอะครับ หลักการก็คือหลักการเดียวกัน ใช้อากาศใช้แรงกดแรงดึงดูดของโลกเนี่ยครับ น้ำเวลามันสตาร์ทออกไป มันก็จะมีอากาศอยู่ส่วนบน แล้วก็มีน้ำอยู่ส่วนล่าง เวลามันอัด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 ทำหน้าที่ soft แรงดัน พูดง่ายๆคือ soft แรงดันไม่ให้มันกระเพื่อม แต่ถ้าไม่มีกระบอกตัวทำหน้าที่แทนถังลมตัวนี้ น้ำมันจะกระเพื่อม เวลาเราเปิดวาล์วมันก็กระชากฟืดฟาดฟืดฟาดนะครับทำให้น้ำไม่ smooth ใช้แล้วมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดูไม่ work ดูไม่สวยพูดง่ายๆก็ต่อตัวนี้เข้าไปเพิ่มนะครับ ก็ต่อ3ทางแยกเข้าไป แล้วก็ตั้งขึ้นนะครับ เป็นแนวตั้ง ให้แรงกดของแรงดึงดูดของโลกนั้นมันกดลงนะครับ เวลามันอัดมันก็จะมีอากาศอยู่ส่วนบนนะครับ แค่นี้เองนะครับ ทุกอย่างเป็นเหมือนปั๊มออโต้ราคา 6-7 พัน ทุกอย่างใช้ได้ดีเหมือนกัน ต่างกันที่ ไอ้สเปคปั๊มตัวนี้มันเล็ก มันไม่มีแรงดันนะครับ แรงดันมันเบา แต่ใครมีของแบบนี้อยู่แล้ว modify กันตามสบายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ ก็เลยเอามาแบ่งปัน ก็ 10 นาทีพอดีนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ